โอเคครับ สวัสดีครับ เราอยู่กับคุณอะไรเนี่ย O แล้วก็ขีด แล้วก็ OO น่าจะเป็นสัญลักษณ์สักอย่างหนึ่งนะครับ ไป เล่นไป เม็ดขึ้น โคนขึ้น ครับผม เรือจอหน้าขุนครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไปขี่ครับ เรากินตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับผม ดันขึ้นไปครับ ไปแล้วครับ <chuckles> เขากินเลยอ่ะ ดูดิ เขาเอาม้ามาจับคืนได้นะครับ แต่ว่าเขายังไม่มา เขายังไม่มา โอเค ไปครับ เดี๋ยวเรามวนมานิดนึง ให้สามารถไปป้องกันได้ ไปครับเม็ด เห็นปะ มาเข้ามาละ เราเตรียมแผนไว้แล้วครับ วนกลับมาทัน โอเค เรากินไปเลยครับผม โอเค เราดันขึ้นไปเลย ไม่ เราไม่ดันดีกว่า เรากลับมา เราถอยมาป้องกันดีกว่า แต่เราเอาเม็ดไหลดีกว่าครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเอาเม็ดไหล เขาน่าจะเอาเรือมาป้องกันไม่ทัน ใช่ เพราะว่าเราจะไหลแล้ว ไม่ทันนะครับ เขาจะกินม้าแล้วเหรอ จริงดิ กล้ากินเหรอ เฮ้ย มา2ลำแล้วเว้ย เราทิ่มโคนเขาไปก่อนดีกว่า โอเคครับ โอเค อ่ะ เอาตรงนั้นปิดตายไปแล้ว โอเค ไปครับโคน เรือเขาลงมาไม่ได้นะ เพราะว่าปิดไปเลยครับ เดี๋ยวเราโคนขึ้นไปนะครับ เราว่าเราเล่น เราว่าเราคิดอะไรออกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะขังเรือเขาครับ เรือเขาน่าจะหนีไม่ทัน เราจะเอาเม็ดไปปิดเรือเขาไม่ให้เรือเขาหนีแล้ว <laughs> และแล้วก็ต้องโดนขังละ1ลำ ขังเลยครับผม เขาอาจจะเอาม้ากินนะครับ เฮ้ย ไอตัวแยงเนี่ยมันรำคาญเหลือเกิน มาแยงเราอีกแหละ เดี๋ยวเราดูซิว่า ไปครับคุณ แยงมาเรากินเลยนะ ขึ้นไปตรงๆ เขาเตรียมเอาไอ้ตัวนี้มาแยงเราแล้วนะเนี่ย ไปครับม้วน กินครับ โอเค ไป คนไป นี่มาอีกแล้วเว้ย โอเค ไปครับ เรากล้าขึ้นไป ขึ้นไปเลยแล้วกัน เรือเราจะได้แบบว่ามี2ลำ ขึ้นไป เขาทำอะไรเรายังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรามีทั้งม้าทั้งโคน นี่ครับ เราทิ่มไปเลยครับผม กินครับ เราดันขึ้นไปเลย กินดีครับงี้ ถ้าเราเอาเรือกินเนี่ย เขาจะเอาโคนปิดนะครับ ซึ่งถ้าเขาเอาโคนปิดเนี่ย ก็ดี กินแม่งเลย เอาเลยปิดเลยมา กินเลย นะครับ เราจะได้เบี้ยครับ เพราะเราชอบเล่นฝูงเบี้ยประจันบาน ใช่ มีลำเดียวจริงแต่ว่าเบี้ยมันโหดนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวคอยดูความโหดของเบี้ย เราหงายตัวนี้ครับ มาเขามาแล้ว ไปครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าเขาจะยังไง ไป โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเบี้ยเนี่ย แยงโคนเขานะครับ แล้วก็กินเบี้ยตัวล่าง โอเค แยงไปก่อนครับ แล้วเราก็กินตัวล่างนี้ ชุบ เราถอยลงมางี้ดีกว่าครับท่านผู้ชม อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าเรือเขาลุกเราไม่ได้นะ ม้าเราขวางทางเขาอยู่ โอเค นี่ครับ หงายตาม้า โอเค เขาเอาม้ากระโดดลงมาตรงนี้ได้นะ ใช่ เขาเอามากระโดดได้เว้ย ลุกไปก่อนดีไหมอ่ะลุกไปก่อนดีกว่าครับ โอเค แล้วเราเอา มาเขาลงมาได้อะโอเคเราถอนเบี้ยลงมาดีกว่า ใช่ แล้วเราก็ปิดอย่างนี้นะครับ โอเค เอาละมาเราป้องกันงี้ไว้ครับ เราขึ้นไปกินม้าเขาดีไหม เขาน่าจะเอา ม้ากินโคนเราเลยอันนี้ผมเดานะ โอเค เราก็กินเหมือนกันครับ ไปครับ เขาต้องตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะยังไง ใช่เพราะว่าเราหนีได้ คนเขามีปัญหานะ เขาต้องหนีโคนแล้ว อ้าวบอกโคนมีปัญหา ไม่ฟัง กินเลย ลงมาป้องกันครับผม ลงมาป้องกันม้าดีกว่า โอเค กินครับ แล้วก็ป้องกันเบี้ยไปด้วย นี่ ต้องรีบหนีเลยอันนี้ เขากินไม่ได้นะครับเพราะว่า ม้าเราขายาวอยู่ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะจัดการขุนเขาละ ยืดมาครับ ไปครับ เอาไงครับเอาไงครับ มาครับกระเถิบครับ ลุกไปก่อนครับผม โอเค ไปครับคุณเปี้ย เดี๋ยวเราจะลุกเราเขาแบบเบิ้ลๆแล้วก็รัวๆนะครับประมาณนี้ ดันขึ้นไปเลย ขายาวปิดครับ ใช่ อ่ะลุกตัวที่1ลูกตัวที่2เรียบร้อยโอเคเล่นอีกเปล่า